มาแล้ว
เอาหัวหมงเอาหัวหมงเลยพี่มันไม่ตาย
มันปริ้นปริ้น
ไหนดูหน่อยสิมีอะไร
<laughs> ใครเคยย้ายของวะ
ใครย้ายของวะ
ใครย้ายของ
ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยไอ้
หลบหลบหลบกันหมดหลบกันหมด
<laughs>
บอกว่า
เนี่ยมันตายนี่ไง
โอ้ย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 
ป้อมปืนนั่นไง กูตายกลางอากาศอีกแล้ว
นั่นน่ะสิ
20,000
เอาพี่โอติดถังขยะ
ติดเหี้ยอะไรเนี่ยกล้อง <laughs>
<laughs>
แม่
เฮ้ย
โอ้
โอ้
โว้โว้
ปืนอะไรอ่ะ
อะไรอะ
โว้
M700 เหรอ
ไม่เป็นปลาบัว
ไม่ที 5,000
<gasps>
ไม่ใช่
ก็รัก
อ่า
บ้านเหรอ
กลัวแล้ววะ
สู้มันดิ
ต้องไป
จ่าก็มี
ต้องไปผมไม่มี <laughs> เพราะว่าเอมันเอ็นมา
อ้าว หมดแล้วเหรอ
<laughs> ตกไปอันหนึ่งเมื่อกี้
คนสร้างสอบไม่เห็น
คนสร้างสามไม่มี
จ่าอยู่ตู้นอนตรงนี้ใช่ไหม
เหมือนมีเสียงวิ่งหลัง กระดาษพี่
หากระโดดอ่ะ
โอเค
มาละ
นอนหากระโดด
ได้ยินแล้ว
อะไรนะพี่
หลังกระดาษ
หลังกระลาด
คอนสองชั้น
มันอยู่ใช่ไหมโอเค
สองตัว วิ่งละ สองสามตัว
ว้าว
มันจะไปไหนปะเดี๋ยวมันจะ
ตั้งสอง
ไปสร้างสอง
อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าสร้างหนึ่ง
ตายสอง
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยโหดว่ะ
โหละโหละ
เฮ้ย
โหดชิบหายจ่าจะอยู่บนสร้างหนึ่งนะ
โหจิบหาย น่าจะแค่สองตัวเปล่าวะ
ไอ้จ่าเอาไงจะเอายังไง
สองตัวมั้งพี่
อ่ะคิดอยู่ไปแล้วได้คิดอยู่ไปเลยก็ได้ ใครวะ
กู
โอเค เนี่ยป่าหน้าพี่นะ
อันเลือดมันแตก
อ๋อตาย
โอ๊ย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  คนเหรอ
เน็ตไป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 
มึงไม่ตายก็พิการเลยสัตว์ ไม่ตายก็พิการอ่ะตายแล้ว
สองตัวสองตัว
สองตัวเหรอ
อ๋อไม่ใช่ต้นไม้
เอา <laughs>
ตัวเดียวตัวเดียว
น่าจะตาย
ตายแล้ว
เฮ้ยยิงกู
เออ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยยิงเลยโอ้ย
เอา
ใครพูดอะไรวะ
มันพูด
มันนะเดจิ๊บมาชิดหน้าปั๊มแล้วนะ
เอ้ยมีคนอยู่ในปั๊มมีคนอยู่ในปั๊มมีคนอยู่ในปั๊ม
อยู่กับบอสด้วยนะ
โอ้
ที่ไหนเข้าไป
เจ๊ไป
น่าจะสแก็ปมั้งพี่ว่ายิงไปตัว
เหรอ
อืม
เนี่ยเป็นลุง
จิ๊บนะจิ๊บนะอยู่ซ้าย โอ้
ใครยิงวะ
ไม่รู้ใครยิง
แล้วแก๊ปยิงจากข้างหลัง
รอสแก็ปยิงข้างหลัง
อ๋อมีบอสนี่เอง
เดินเคลียร์ในปั๊มไหมนะ
เออเออเออ
เข้ามาในปั๊มมันใช่ไหมเจอ
โอ้ยเหี้ยเอา มัวหมดเลย
วิ่งมาหน้าปั๊ม
ปิดประตูก่อนนะ
อ่าไปเลย ที่คนเนี่ยเฮ้
เอ๊ะ ทำไมประตูปิดหมดเลยวะ
เอล35ไป39
ตายบอสเหรอ
อ้าว
ตรงนี้ ฝั่งนี้เคลียร์
เออ
จิ๊บไปจิ๊บไปเจอของฟรีมาแหละ เอ๊ะ
อะไร
อะไร
มีคนตายอยู่หน้าปั๊ม <chuckles>
หน้าปั๊มเหรอ
ใช่โดน F1 บอส
วาย
ก็เลยไป
ว้า
เงียบเลยนะ
แอบหยิบมาใช่ไปแอบหยิบของเขามา
แต่เขาก็ตามไปอะหรอก
ไม่เอาไปขายให้หมดเลย
ตกเหมือน
ใส่ปืนคนตาย
นี่ไงเอาไหมมีใครเอาไหม คือคนตาย
เฮ้ย BS เลยนะ BS เลยนะคุณบอส
เบียสเหรอ
กระสุน เออสองแม็กแรกอะที่ไม่ใช่ความเรียนอะ
โอ้โห อ๋อ
อะไรอย่างไรวะโอ้
โอ้ยข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้า
เฮ้ย
เอ้ายิงไปสองตัว กูยิงใครอ่ะ ไอตัวแรกแน่เลยเออ
คนเหรอ ไม่ใช่โอยิงสองตัวเลย
ที่ขโมยอะเราอะ
พี่ขโมย
ไอ้เหี้ยก็กู
พี่เบ
ขึ้นมานั่งยิงมัน
เออ
ไอเบขโมยของเพื่อนอีกแล้วค่ะ
พี่เบขโมยของ
ใช่
คุณครู
เพื่อน
เออ
เฮ้ยโหดว่ะ
คุณครู
โหละโหละอย่าค้าง
ดู
เฮ้ย
อะไรเว้ย
คอนเทนเนอร์เชื่อมหลุม
อะ เออเชื่อมหลุม เออเชื่อมหลุมโอเค
ใช่
เจอละ
อยู่ไหน
วิ่งเข้าวิ่งลงหลุมแล้ววิ่งขึ้นไปทางบังเฮาทางคอนเทนเนอร์บังเฮาอ่ะ นั่นนั่นนั่นโผล่มาละโอ้โหเต็มเต็มเต็มปุ๊จิ๊บ
กี่ตัวสองตัว
มัน
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวเอาสองตัว
สอง สอง อ้าว
เอาเลยเหรอ
สองตัวสองตัวเอาเลย
วิ่งไปมันน่าขึ้นทางสองอ่ะนะ
เน็ตไป
มีตัวพอวิ่งขึ้นไปทางสองละ
ใครเนี่ย
โอ้เน็ตไป
อ้าวกูทิ้งกระเป๋าไว้ไหนวะเนี่ย
อยู่บังเฮาบังเฮาบังเฮา
บังเฮาบังเฮาบังเฮา
ไม่เห็นวะ
อยู่หลังบังเฮา
ผมทิ้งกระเป๋าไปได้
ตายอยู่ใต้ทั้งสองแล้ว
ใคร
มันอะได้ยินเสียง
ค่อยๆเล่นนะ
ดูข้างบนเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
อยู่หลังบังเฮาตัวหนึ่งหลังบังเฮาตัวหนึ่ง
มันเจ็บ
โอ้เหี้ยแขนดำเลย ข้างบนทุนจิ๊บ
สัตว์แทงนอน แทงนอน
ข้างบนตะวัน ข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนตัวหนึ่ง
อ๋อแทงนอนแทงนอน
เหมือนจะหลายตัวนะ
สักสองตัวสามตัว เนี่ยแขนมันดำ
มันเหยียบเหล็กแล้วมันจะออกข้างๆ
ข้างไหนเขาจะได้รวดเหรอ
เฮ้ยไม่ตายได้ไง
ใช่ใช่ทางห้องน้ำจิบอะ
scav เดินไปหามัน
ไปจิ๊บอยู่ไหน
scav เดินไปหามัน พี่วิ่งลงหลุม
โอเค มันน่าจะกระโดด
ตรงชั้นครับ
ดูอยู่ สังกะสี
ถังกระสีอะไรวะตรงถังขยะปะ
สังกะสีห้องน้ำจิ๊บไงใช่ห้องน้ำจิ๊บอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าถังขยะเออเออ
โหลหน่อยสิวะ
อยู่หลัง bunkhouse เลยมันเนตหากู
พี่ยิงกันเหรอ
ใช่ใช่กูยิงมัน
อ่ะเดี๋ยวผมใส่เลย
มันมีไม่ต่ำกว่าสองตัว
มันตายตัวนึง
โอเคพี่กำลังมา bunkhouse
โอตาย
ข้างบนใครวะข้างบนสร้างสองอะ
อืม
มันดิ
เขา
ทันแล้ว
ตัวนะ
มันตายตัวหนึ่งมันตายตัวหนึ่งตรงไป
ข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบน
หมุดเหี้ยอะไรต่างเนี่ยสัตว์ ลูกหมด